สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจกันนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โบนัสมากมายครับมีสิ่งให้ร่วมสนุกอีกเยอะเลยนะครับ กดติดตามกันได้แล้วก็ในเรื่องของลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค มากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับล่าสุดมีการประกาศยืนยันจากเว็บไซต์สโมสรนะครับก็คือสโมสรประกาศนั่นเองนะฮะ เรื่องของการยืนยันเบอร์เสื้อในช่วงซีซั่นใหม่นี้ครับ คนที่มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยมีสองคนนะครับก็คือเมสันกรีนวูด แล้วก็แบรนดอนวิลเลียมนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย ทางสโมสรนะครับมีการประกาศให้เมสันกรีนวูดเนี่ยเปลี่ยนเบอร์เสื้อจากเบอร์ยี่สิบหกเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับ ถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่ของสโมสรแมนยูเรานะฮะแล้วก็เบรนดอนวิลเลียมจากเบอร์ห้าสิบสามเป็นเบอร์สามสิบสามนะครับ ที่ต้องโฟกัสเนี่ยเบอร์สิบเอ็ดนั่นแหละนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ครับเบอร์สำคัญของทางแมนยูขาดอยู่คนหนึ่งก็คือเบอร์เจ็ดนะฮะรอดูกันครับว่าใครจะได้ใส่ไปเท่ากับว่าสามแนวรุกของเราก็ แรดฟอร์ด มาร์กซิยาลนะครับแล้วก็เมสันกรีนวูดเนี่ยเบอร์เรียงกันแล้วนะครับก็น่าสนใจมากนะฮะโอเครอชมกัน ในเรื่องของเบอร์เสื้อใหม่ของเมสันกรีนวูดใส่ออกมาจะเท่แค่ไหนนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อไปกันหน่อยนะครับเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับจาดอนซานโชนะครับก็ มีหลายๆกระแสแล้วกันเดี๋ยวผมจะไล่ให้ทีเล็กทีน้อยนะครับ กระแสแรกนะครับเรื่องของจาดอนซานโชเนี่ยคริสเตียนฟอลนะฮะเทียหนึ่งจากสื่อเยอรมันนะครับเขาก็บอกว่า สัมภาษณ์ล่าสุดนะเขาบอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่มีความจำเป็นครับที่จะต้องรีบขายจาดอนซานโชหรือต้องการเม็ดเงินมหาศาลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แต่พวกเขาเนี่ยได้มีการตกลงกับซานโชเอาไว้แล้วครับว่าถ้าเกิด คุณต้องการย้ายทีมแล้วก็แมนยูให้ความสนใจจริงเนี่ยแมนยูต้องมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรถ้าเกิดแมนยูมาในราคาเนี้ย ผมจะยอมปล่อยคุณออกจากทีมทันทีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก็นี่คือการเล่นข่าวออกมาจากคริสเตียนฟอลนะฮะ tier หนึ่งจากสื่อเยอรมันนะครับเพราะฉะนั้น รอติดตามกันครับสิ่งนี้มีอะไรที่ชัดเจนก็คือดอร์ทมุนด์ให้คำสัญญากับซานโชแล้วเพียงแต่ว่าแมนยูจะกล้ายื่นไหมในราคานี้นะครับแล้วที่สำคัญคือประโยคแรกครับเขาบอกว่าดอร์ทมุนด์ไม่ได้เร่งรีบที่จะปล่อยเจดอนซานโชด้วย จะปล่อยตอนไหนก็ได้นะครับเขาไม่ได้เร่งที่จะใช้เงินนะฮะเขาไม่ได้มีปัญหาการเงินขนาดนั้น นะครับถึงแม้ว่าจะมีโควิดเข้ามาเล่นงานแต่ว่ามีผลกระทบด้านลบการเงินเล็กน้อยสำหรับทางดอร์ทมุนด์นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ นี่คือเรื่องราวของจาดอนซานโชเรื่องแรก ทีนี้เรื่องราวของเซอร์กิโอโรเมโรกันหน่อยนะครับ ผู้รักษาประตูที่อนาคตก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ตอนนี้ฮะ ซึ่งเราก็ชัดเจนกันดีอยู่แล้วนะครับว่า ดีโน่ ดีเนลสันเนี่ยกลับมาก็ต้องการเบียดแย่งตำแหน่งมือหนึ่งทำให้ ชัดเจนแหละว่า ตำแหน่งผู้รักษาประตูที่เบียดแย่งกันเนี่ยมีสองคนก็คือเดคาแล้วก็ ดีเนลสันในช่วงซีซั่นหน้า ส่วนโรเมโรเนี่ยยังไม่ชัดเจนครับว่าจะอยู่กับทีมต่อไปไหม หรือว่าโซชาจะเก็บเอาไว้ใช้ไหม หรือนักเตะจะย้ายออก แต่ล่าสุดครับ ดิแอตแลนติกบอกว่าตอนนี้ โรเมโรถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ chelsea กำลังพิจารณาคว้าตัวครับ หรือว่าเป็นนักเตะที่ chelsea ให้ความสนใจนั่นเอง นะครับ แล้วก็ต้องการดึงไปเพิ่มเติมนั่นแหละนะครับ ซึ่งก็ติดตามมาดูนะครับในเรื่องนั้น ซึ่งที่เราทราบเนี่ยก็คือมันก็มีแววที่จะย้ายออกอยู่นั่นแหละ เพราะว่าแมนยูดูทรงแล้วเนี่ย ก็ไม่น่าจะรั้งโรเมโรให้อยู่กับทีมต่อไปด้วย นะครับ เพราะว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูของพวกเขาเนี่ยหรือว่าของแมนยูเนี่ยมันก็มีเยอะพอสมควรอยู่แล้วนะครับ ก็ ราคาไม่น่าจะเกิน สิบ ล้านปอนด์นะ ตามการคาดการณ์จากหลายๆสื่อที่มีการคาดการณ์กันออกมานะครับ ติดตามมาดูนะฮะ เรื่องราวของทางกองเต้นะครับ มิดฟิลด์ตัวเก่งของทาง chelsea ก็มีรายงานจาก Daily Mail ครับ มีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่หลายสัปดาห์ก่อนก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงระหว่างแมนยูกับกองเต้มาแล้วนะครับ ซึ่ง Daily Mail บอกว่าจริงๆแล้วโซชาเนี่ยให้ความสนใจที่จะ เซ็นสัญญากองเต้นะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องรอดูสถานการณ์ของทาง chelsea แหละ ว่า chelsea จะยอมใจอ่อนในเรื่องของการเปิดโอกาสให้แมนยูเข้าไปเจรจาไหม หรือว่ามีการ ลดราคาค่าตัวได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดทำเรื่องเหล่านี้ได้แมนยูหรือว่าโซชาก็พร้อมที่จะเดินหน้าทันทีนะครับ แต่ผมมองว่าดีลนี้น่าจะเป็นเรื่องยากไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นดีลที่ยากไปแล้ว เพราะว่าการที่เรา เพิ่งคว้าดอนนี่ฟันเดอร์เบก นะครับ แล้วก็รวมทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางที่สามารถเล่นได้เนี่ยมันก็เยอะพอสมควรแล้ว ถ้าเกิดไม่ปล่อยตัวที่มีอยู่เนี่ยนะครับ การไปซื้อกองเต้ก็น่าจะหมดโอกาส นี่คือมุมมองของผมนะครับ นับกันง่ายๆครับ ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะ รายใหม่ บ็อกบา บรูโน่ มาติด เฟร็ด แม็กโทมินี เปร่า ลินการ์ด มาตา เยอะไหมครับ ลองนับกันดูแล้วกันนะครับ ถ้าเพิ่มกองเต้มา คือเบียดกันยับเลย เพราะฉะนั้นต้องปล่อยก่อนนะครับ ถ้าคุณอยากได้จริงๆนะฮะ แต่ว่าดีลนี้มันเป็นดีลที่ยากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า chelsea ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าจะไม่ปล่อยนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อไปครับ เป็นเรื่องราวของทางแจ็คกิลลิสนะฮะ มีประเด็นสั้นๆเช่นเดียวกัน จากเจมส์คูสเปอร์นะครับ นักข่าวของ Sky Sports บอกว่า เหตุผลที่ดีลนี้มันยากนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปทุกคลิปนั่นแหละก็คือการอยู่รอดของแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่นใหม่นี้หรือว่า เขารอดจากการตกชั้นในช่วงซีซั่นก่อนเนี่ยทำให้ค่าตัวของแจ็คกิลลิสเนี่ยมันแพงเกินไปนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่ากิลลิสไม่น่าจะเป็นที่ต้องการของ Manchester United ต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าค่าตัวสูง แมนยูอยากได้ไหมอยากได้ครับแต่ว่าราคามันเกินจริงครับประมาณแปดสิบล้านปอนด์อ่ะเจ็ดสิบห้าจนถึงแปดสิบล้านปอนด์จริงๆราคาที่แท้จริงของกิลลิสเนี่ยในช่วง ก่อนที่จะมีข่าวว่า แอสตันวิลล่าเนี่ยนะครับจะรอดจากการตกชั้นหรือว่าเอาเป็นว่าตอนนั้นเนี่ย วิลล่าอยู่ในช่วงที่สุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นคือราคาตอนนั้นน่ะราคาเป็นจริงมากครับสำหรับค่าตัวของกิลลิสอยู่ประมาณที่ สี่สิบห้าไม่เกินห้าสิบห้าล้านปอนด์มันยังพอคุยกันได้ในเรื่องของราคาตอนนั้นแต่ว่าตอนเนี้ย พออยู่รอดปุ๊บผมไม่ได้สนใจเรื่องเงินแล้วครับผมต้องการเก็บกิลลิสเอาไว้แล้วก็มีการโกงราคาแบบเต็มรูปแบบด้วย นะฮะก็เป็นการกันท่า Manchester United นั่นแหละ นะครับ แล้วก็เรื่องราวของเซร์คิโอเรกาดอนนะครับเรกาดอนเนี่ยก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United ในทุกวันเลยนะสื่อส่วนใหญ่ครับเล่นออกมาจากสื่อสเปน รอบที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้มีการนำเสนอจากอาร์ตนะครับว่าอาร์ตเนี่ยบอกว่าแมนยูเนี่ยให้ความสนใจจริงนะครับแล้วก็เข้าไปสอบถามบางอย่างเกี่ยวกับดีลนี้ กับทางเรอัล มาดริดแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดอีกสื่อหนึ่งของสเปนอย่างสปอร์ตเนี่ยบอกว่าแมนยูเนี่ยเตรียมที่จะพิจารณายื่นราวๆสามสิบล้านยูโรนะครับเพื่อคว้าตัวเรการอน แนวรับหรือว่าแบ็กซ้ายนะครับของทางเรอัล มาดริดนะฮะที่คาดว่าน่าจะปล่อยก็ได้นะครับซึ่งอาจจะได้บทสรุปนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าเพราะว่านักเตะก็กำลังพูดคุยกับทางสโมสรอยู่ว่าจะเอาอย่างไรนะครับก็ติดตามมาดูนะฮะอีกรายหนึ่งนะครับในเรื่องของแบ็กซ้าย นอกจากนี้ครับประเด็นจาก อี เอส พี เอ็น เนี่ยมีการเคาะกันออกมาค่อนข้างน่าสนใจมากเกี่ยวกับการทำทีมของทางโซชาแล้วก็เรื่องของการซื้อตัวอย่างเช่นเจดอนซานโชนะครับ อี เอส พี เอ็น เนี่ย รายงานกันออกมาครับว่าโซชาเนี่ยได้มีการให้คำมั่นสัญญาต่อ เอ็ดวูดเวิร์ดนะครับรองประธานบริหารของทาง Manchester United ว่าเขาจะ ไม่ทำเรื่องของดีลแต่ละดีลหรือว่าการบริหาร ในเชิงแบบโชเซ่มินโยนะครับ หมายถึงอะไรนะครับอย่างเช่น มีการซื้อนักเตะที่ไม่ตรงกับสเปคของทางสโมสรนะครับนักเตะที่ไม่รู้หรอกครับว่าตอนนั้นน่ะนักเตะมีใจหรือเปล่านะครับนักเตะที่ประมาณว่าย้ายมาเพื่อชื่อเสียงของตัวเองแบบเนี้ย โซชาจะไม่เอานะครับแล้วก็นักเตะที่ย้ายมาเพื่อค่าเหนื่อยระดับสูงนะครับ โซชาก็จะไม่เอาแบบนั้นด้วยนะครับคืออันดับแรก ในยุคของทางโซชาเราทราบกันดีว่านักเตะที่ย้ายเข้ามาเนี่ยต้องมีใจต้องมี ดี เอ็น เอ ของทางสโมสรแล้วก็ ใจรักสโมสรจริงๆนะครับไม่ได้มาเพื่อต้องการ ชื่อเสียงส่วนตัวเท่านั้นนะครับคือเขาจะไม่ให้ซ้ำรอยแบบนั้นครับสิ่งที่โซชาบอกกับทางเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องของค่าเหนื่อยนั่นแหละที่บอกว่าไม่อยากให้ซ้ำรอยในตอนที่มูรินโญ่เนี่ยไปดึงตัวซานเชสมาแล้วก็มีค่าเหนื่อยระดับสูงอ่ะประมาณ สี่แสน ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับซึ่ง สิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญเลยครับว่าโซชาพยายามบอกเอ็ดว่า จะไม่เอานักเตะประเภทแบบนั้นแล้วนะครับเพราะว่ามันจะทำให้มีการเหลื่อมล้ำในเรื่องของค่าเหนื่อยของทางสโมสรหรือว่าเพดานค่าเหนื่อยมันจะทะลุไปอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ ถือว่าตอนนี้เริ่มที่จะคุมในเรื่องของค่าเหนื่อยได้แล้วนะครับอาจจะมีบางคนที่ค่าเหนื่อยสูงก็จริงแต่ว่าบางรายเนี่ยผลงานมันก็น่าจะให้อยู่นะครับแล้วก็บางรายก็อยู่กับทางสโมสรมานาน นะครับก็พร้อมที่จะมอบให้แต่ว่าคนมาใหม่เนี่ยคุณต้องทำใจนะขั้นต่ำขั้นเริ่มต้นค่าเหนื่อยคุณก็ต้องลดน้อยลงมาก่อนนะครับอาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างเช่นดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยก็เริ่มต้นก็แสนต้นไปก่อนแล้วกันถ้าคุณทำได้ดีอยู่กับทางสโมสรนานคุณก็อาจจะอัพขึ้นไปเป็น สองแสน สามแสน สี่แสน ก็ว่ากันไป นะครับจะไม่เอาแบบว่าย้ายมาถึงปุ๊บได้ก้อนแรกก็ สี่แสน ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งมันเป็นการเชื่อมโยงไปที่ จาดอนซานโชด้วยนะครับ อี เอส พี เอ็น เนี่ยเขาก็ได้ดึงประเด็นเนี้ยมาเชื่อมโยงกับ ดีลของจาดอนซานโชมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ ทำให้แมนยูเนี่ยเริ่มที่จะ มีข่าวที่เงียบลงเกี่ยวกับการคว้าตัวเจดอนซานโชไหมเพราะว่าเรื่องของเจดอนซานโชเราทราบกันดีว่าค่าตัวสูง ค่าเหนื่อยที่ซานโชขอก็สูงเช่นเดียวกันประมาณ สองแสน สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้ทำให้แมนยูก็อาจจะเริ่มจะที่จะคิดหนักแล้วก็อาจจะ ถึงขั้นที่เปลี่ยนเป้าหมายเลยก็ได้ก็ประมาณนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำไมแมนยูไม่ขยับเขยื้อนสักที นะครับอ่ะก็โอเค ติดตามมาดูครับก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ อี เอส พี เอ็น เนี่ย พูดถึงเสมอไปก็ได้นะครับอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้บางทีแมนยูอาจจะบ้าทุ่ม ไปเลยก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของเรเน่มูเรสตีนนะฮะก็เป็นอดีตมือขวาของป๋านั่นแหละนะครับหรือว่า ผู้ช่วยป๋านะครับเขาได้ออกมาให้ความคิดเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้เขาพูดไปหลายรอบแล้วนะครับว่า Manchester United เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเสริมตำแหน่งกองหน้า ซึ่งตำแหน่งกองหน้านั้นเนี่ยควรที่จะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับหรือว่ากองหน้าไหนก็ได้แต่ว่าถ้าเอาแบบชัวร์จริงๆก็คือแฮร์รี่เคนนะครับ การดึงกองหน้าเข้ามากองหน้าตัวธรรมชาติแบบเนี้ย มันจะทำให้ Manchester United เนี่ยสามารถลุ้นแชมป์ในช่วงซีซั่นหน้าได้เลยนะครับถ้าเกิดคุณอยากลุ้นแชมป์อ่ะคุณต้องมีกองหน้าประเภทแบบนี้กองหน้าตัวเป้าธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่แมนยูขาดอยู่อ่ะก็คือกองหน้าประเภทแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกองหน้า ตัวริมเส้นเชิงริมเส้นซะมากกว่าอย่างที่เราได้เห็นกันอย่างเช่นมักซิยาวหรือว่าเมสันกรีนวูดหรือว่าแรดฟอร์ดที่เป็นกองหน้า ตัวปีกมากกว่านะครับนะกองหน้ากึ่งปีกอะนะฮะที่เราพูดกันมาเป็นประจำอะนั่นคือสิ่งที่เรเน่พยายามอธิบายถึงนะครับว่า แมนยูขาดกองหน้าประเภทแบบนี้ขาดตำแหน่งประเภทแบบนี้นะครับถ้าได้มาก็จะดูอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะถ้าได้แฮร์รี่เคนถือว่าสุดยอดมาก แล้วก็เรื่องราว ของทางโรโฮนะครับ โรโฮเนี่ยมีข่าวออกมาจากสื่อของอิตาลีนะครับเขาบอกว่ามาร์กอสโรโฮเนี่ยถือว่า เป็นหนึ่งใน list รายชื่อที่ลาซิโอเนี่ยต้องการดึงตัวมาเสริมแนวรับนะฮะซึ่งคาดกันว่า Manchester United เนี่ยอาจจะพิจารณาการปล่อยตัวอยู่ที่ในราคาประมาณแปดล้านยูโรได้ประมาณนั้นนะครับก็ มีข่าวเหมือนกันแต่ว่าผมยังอ้างอิงในส่วนที่โรโฮให้สัมภาษณ์อยู่นะครับว่าเขาจะได้รับการพิสูจน์ตัวเองในช่วง pre-season นี้นะครับก็รอดูกันไปก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีรายนี้ครับซึ่ง มีรายงานกันออกมาครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มีการทาบทามดาวรุ่งอย่างเรดาคาร่านะครับนะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ดาวรุ่งแล้วก็เป็นอดีตนักเตะ ของทางดอร์ทมุนด์นะฮะวัยสิบเก้าปีนะ ซึ่ง แมนยูเนี่ยมีการทาบทามให้มาทดสอบฝีเท้านะครับในช่วง ซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ ทดสอบไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับจะพูดว่าซัมเมอร์นี้ก็ไม่ใช่ทดสอบไปเรื่อยๆจนกว่าแบบแมนยูจะให้คำตอบได้ว่า เออเป็นเป็นนักเตะที่ต้องการหรือยังหรือว่าอะไรยังไงนะครับก็ตอนนี้เป็นนักเตะฟรีเอเย่นอยู่นะครับสำหรับเรดาคลาด้าเนี่ยนะฮะก็ติดตามมาดูนะครับว่าจะมีการเดินทางมาสโมสรตอนไหนซึ่งทั้งเดลิเมลทั้งหลายๆสื่อในอังกฤษก็มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับ ยังไม่มีอะไรชัดเจนนะเป็นเพียงแค่การทดสอบฝีเท้านะครับสำหรับนักเตะรายนี้ฮะ แล้วก็มาปิดท้ายกันครับเรื่องราวของ เดียโก้คาร์ลอสนะฮะเซนเตอร์ของทางเซบีย่าครับ ข่าวล่าสุดจากมาก้าครับเขาบอกว่า Liverpool แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลัง แย่งกันคว้าตัวเซนเตอร์ของทางเซบีย่ารายนี้อยู่นะครับแต่ว่าราคาค่าตัวเนี่ยมันไม่ใช่น้อยนะครับอยู่ที่ประมาณหกสิบแปดล้านปอนด์ได้ถ้าเกิดสองทีมนี้ต้องการ นะครับแล้วก็เราได้เห็นผลงานของคาร์ลอสมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วในศึกยูโรปาลีกที่เจอกับเรานะฮะเข้าหนักมากเข้าแน่นมากนะครับ แล้วก็เรื่องราวในเรื่องของผลงานภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับทั้งซีซั่นก็ทำสถิติได้เป็นอย่างดีครับ นะก็นี่คือ การรายงานจากสื่ออย่างมาก้าสื่อดังของสเปนนะครับก็เป็นข่าว gossip กันอยู่ยังไม่ชัวร์แต่ที่มันน่าสนใจก็คือแมนยูยังมองหาตำแหน่งเซนเตอร์อยู่ไงอาจจะเป็นเดียโก้คาร์ลอสรายนี้ก็ได้นะครับแต่ต้องเบียดแย่งกับ ทาง Liverpool นั่นเองนะครับก็ติดตามมาดูนะครับนะนี่คือเรื่องราวของทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอามาสรุปกันนะครับแฟนผี คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ